สวยสวยสวยแบบนี้บ่เก็บบ่ได้นะคะ ต้องเก็บ อันนี้เถาแล้ว เอาแต่เห็ดหนังไก่นี่ โอ้ยสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาหมู่เจ้าอยู่ในป่า อันนี้เห็ดหนังไก่เต็มอยู่ยามไปทางใดก็มีแต่เห็ดหนังไก่แหม่ข่อยก็อดเก็บบ่ไหวข่อยสิเก็บแล้วล่ะล้นกระตาก็ใส่ถุงบัดนี้คุณน่ะหลายคัก ไม่ต้องเก็บนะไม่เก็บไม่ได้เนาะ หลายแห้ง หลายคักหลายแน่ คุณน่ะหมู่เจ้าเบิ่ง แต่ว่ามีทั้งดอกงามทั้งดอกบ่งามด้วยจ้ะเด้อเฒ่าแล้วก็มี แต่ต้นนี้บ้านเฒ่าดอก หลายขนาดเลย เยอะมากเยอะจริงๆ กำลังขึ้นกันนี่ เดี๋ยวใส่ถุงแล้วบัด เก็บใส่ถุงแล้วบัด เดี๋ยวเอาถุงก่อนเด้อ เก็บใส่ถุงแล้วบัด มันหลายคักหลายแน่ แม่เราว่าเราสิบ่เก็บเราก็อดบ่ได้เราก็เก็บคือเก่า เราก็เก็บน้ำแพทคือเก่า ตัดเอาจั่งซี้เลยเด้อพี่น้อง เขาเสียบ่ต้องไปเฮ็ดความสะอาดยาก เจ้าขาวจานพานอยู่แม่นเบิดเลย อืม ขากล่องก็ แง่อีกแล้ว เบิ่งสิล่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งเด้อดอกนี้ออกสิเฒ่าแล้วบ่มีเวลาเอาขนออกเลย โอ้ยมันเฒ่าอยู่แต่มันก็เอาได้เด้อพี่น้องเนี่ย เพราะว่ามัน เดี๋ยว ขามันยังดีอยู่นะเอาก็เอา เฒ่าแต่ก็ใส่ได้ บ่ต้องเอาเพิ่นดอกตัวนั้น งามขนาด โอ้ยแล้วก็นี่เห็ดดำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าดมีทุกเห็ดอีหลีตัวนี้มองนี่ มีทุกเห็ดจริงๆเลย ข่อยก็นึกว่าอีหยังข่อยแนมมามันเป็นเห็ดดำ ดอกงามซะละ เอาเบิด งาม อืมเป็นขุมเป็นขุมเลยเห็นบ่ อืมเจ้าเบิ่ง งามกระดอกกระเดี่ย เก็บง่ายอีกต่างหากนะ มันโล่ง มันเป็นที่โล่งๆจั่งซี้ อืม หยุมเอาเลยข้อยก็ได้ ว่าเก็บง่ายข้อยก็หยุมเลยแหละ เพี้ยเบิ่งป๊าด เลือกเอา ดอกงามบ่นี่ งามคือกัน ลงถุงไปซะดีๆนะจ๊ะที่อีก ดอกนี้แห้งเหลืองงาม ตัดไปตัดมาลืมมีดซะแล้วนะคะ โอ้มีหอดเห็ดมันปูแต่เน่าถิ่มเบิดแล้วพี่น้องเบิ่งนี่เห็ดมันปูไหมเออมีหอดเห็ดมันปูตัวนี้ อลังการงานสร้างแห้งเห็ดหนังไก่นี่ หลาย คุณนะ เฮ้ยโผดโผเนาะ โผดแล้ว เบิ่งทีละ ดอกบักไงหนึ่งเบิ่งเบิ่งบานเจินเถินอยู่ ดอกนี้ช่วงที่สิเถาบ่ หึเอาแต่ส่วนนี้ซะอุ้ยขามันเป็นมันเอาเบิดนั่นล่ะ อืมเอาได้เบิดนั่นล่ะนี่ เก็บเบิดนั่นล่ะ เสียดาย มีแต่ดอกง่ายๆยักษ์ใหญ่มาก สวยงามจะเหลือเกินนะเจ้านะ คุณนะเบิ่งขาเราคุณนะ ดอกใหญ่มาก หมานที่สุด มากับคุณแม่บุญมียังอยู่กับคุณแม่บุญมีด้วยจ้ะเด้อ อืมนี่ มีทุกเห็ดนี่เห็ดมันปูก็มี <laughs> เห็ดมันปูดอกสองดอกหนึ่งดอกบ่ได้หลายนี่ เอาคือเก่า เก็บเห็ดหนังไก่กันเด้อ ว้าดนี่คือเลิศแท้ ทั้งเห็ดหนังไก่ทั้งเห็ดเผิ่งหวานตั้งอยู่ในกัน อันนี้เถาแล้ว เอาแต่เห็ดหนังไก่นี่ล่ะ โอ้อันเน่าแล้ว <laughs> มันยางออกบ่ได้แล้วมันต้องเก็บ มันหลายปะนี่นี่เถาแล้วจ้ะบ่เอา เอาแต่ที่เพิ่นงามๆ เบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ
หลาย
โอ้จะสิเอาเห็ดใด
เต็มเต็มสามตะกร้าแล้ว
เต็มหลายกระตาแล้ว <laughs> ยัง
ยังว่าเสียดายมึงเก็บเห็ดบ่พ่อสองสามชั่วโมง
ปาด พี่น้องก็ย่างผ่านเด้อ สิมาเอาแต่เห็ดหนังไก่นี่ล่ะแต่เราก็เริ่มเฒ่าแล้ว อืม คุณนะ เฒ่าถิ่มเบิดนี่จากคน มา ก็เอาก็ต้องเอาละงาม เก็บเอาคือเก่า ตัดเอาสีเลย บ่เบิดจ้ะ แต่ว่าก็เอาซ้ำเต็มถุงนี่ล่ะแม่ แม่บ่ต้องเก็บแล้วเด้อมันสิหนัก เดี๋ยวหนูเก็บเอง มันสิ จ้ะ ย่านแล้วหนัก หนูว่าสิบ่เอาเห็ดดำหนูยังอดบ่ได้หนูก็ยังเอาอยู่นี่
โอ้โหมันแต่งามเนาะ
ขนาดนู้ว่าบ่เอาหนูก็ยังเก็บใส่ไปทั่วทีบทั่วเด
โอ้หล่นแล้ว
นี่สวยมากเลยจ้ะ สวยสวย สวยแบบนี้บ่เก็บบ่ได้นะคะ ต้องเก็บ นี่รุ่นนี้กำลังงามเลยเนาะ สีนี่มันมันพันได้เถ่า สีนี่สวยๆ อีกดอกหนึ่ง หลุดเฟรม เก็บกองมานี่เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ บักงามบัก <laughs> สวยงามบักหลายนะ นี่โอ้ย บ่เอาบ่ได้ อืม งามงามทั้งนั้นเลย เก็บจนบ่มีหม่องใส่